กับข้อที่ หกสิบสี่ นะครับ วัตถุ A มีความเร็ว แปด เมตรต่อวินาที วัตถุ B มีความเร็ว หก เมตรต่อวินาที เคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง จงหาความเร็วสัมพัทธ์ ของวัตถุ A เทียบกับ B เมื่อวัตถุ A เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออก ส่วนวัตถุ B เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกนะครับ ก็คือ โจทย์นะครับเขาให้ V ของวัตถุ A นะครับ ตรงนี้จะเป็น V วัตถุนะครับ ส่วนวัตถุ B นะครับ ความเร็ว หก เมตร ตรงนี้มันจะเป็น V นะครับ ของจุด อ้างอิงนะครับ ตรงนี้ ทีนี้เขาให้หาความเร็วสัมพัทธ์นะครับ ของ วัตถุ A เทียบกับ B นะครับ ซึ่ง A เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออก ส่วน B เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกนะครับ ซึ่งวัตถุสองอันนี้พูดง่ายๆก็คือมันเคลื่อนที่ เข้าหากันนะครับ ตรงนี้มันเคลื่อนที่เข้าหากันนะครับ ฉะนั้นความเร็วสัมพัทธ์ของเรานะครับ ความเร็วสัมพัทธ์ของเรานะครับ ก็จะได้ว่า V วัตถุนะครับ บวกอยู่กับ V จุด อ้างอิงนะครับ ถ้ามันเคลื่อนที่เข้าหากันนะครับ เราจะนำมาบวกกันนะครับ แต่ถ้ามันเคลื่อนที่ออกจากกันนะครับ เราจะเป็นลบนะครับเมื่อกี้ ฉะนั้นเราก็แทนค่าลงมาเลยนะครับ ก็คือเอา V วัตถุก็คือ แปด เมตรนะครับ บวกอยู่กับ V จุดอ้างอิงก็คือ หก นะครับ ฉะนั้น V สัมพัทธ์นะครับ ก็คือเท่ากับ สิบสี่ เมตรต่อ วินาทีนะครับ ตอบข้อสี่ครับ